ตั้งแต่เป็นสาวไม่ใช่ นี่โคตรเท่ตั้งชื่อไทยให้ CCC แม้แต่กลุ่มเราก็ตั้งให้แล้วกัน กระต่ายแสนกล <laughs> นี่เรายังไม่เริ่มตั้งชื่อกันเลยแต่แบบ <laughs> ผมขำนำก่อนแล้ว นิโคนิชาเหรอ นิชาคือชาโคไง ไอ้คำว่าชาเนี่ยมาจากคำว่าชาโค บุญลือ น้องแมว เนมารัต <laughs> เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบการ create จังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งให้ทุกตัวละครไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมเริ่มนึกอะไรไม่ออกอ่ะผมจะเปิด Google นะฮะ นี่เราต้องพิมพ์ว่าตั้งชื่อลูก <laughs> 2025 ตั้งชื่อลูก 2025 ความหมายมงคล เรามาตั้งชื่อให้ลูกเราลูกๆของเรากัน ลูกๆที่อยู่ใน ID อัศนีเอ็นบีเป็นธาตุไฟฟ้าด้วย เห็นชอบไหมท่านประธาน ผมถามท่านสมาชิกคนในที่ประชุม อัศนีหมายเลข0โอ้โหโคตรเท่พอกลับมาดูอีกทีผมชอบคำว่านันทิตา เนมาทิตาได้ปะ ผสมกันกระต่ายแสนกลคนเจ้าเล่ห์อันนี้ชื่อยาวสุดละ เกตนี้น่าจะง่ายปะผมกำลังจะพิมพ์คำว่าเกตพอดีเลย แม่กาลเกต <laughs> ตรึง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 อ๋อเจ้าเอ๋ยคุณลินดา เอาเลย ผมชอบ โคเลด้าคุณลินดา ผมว่าเบนก็คือเบนนั่นแหละ แต่เราพิมพ์เบนแบบเนี้ย <laughs> แต่เราพิมพ์เบนเป็นยอผู้หญิง ตกลงกันเชื่อตอมใช่ไหม เอ้าทีมนี้มันจบไวจังเลยอะบรรจงคงคาอะไร <laughs> เบนเราบอกเป็นมอบางกอกอะเราเริ่มเลอะเทอะแล้วนะ พวกเราเริ่มเลอะเทอะแล้วนะ มอบางกอก แก๊งตำรวจต่อตำรวจหยวนยาย เอาได้หยวนแล้วนี่หยวนยาย ปกติเราเรียกยายกันอยู่แล้วเราเรียกยายไปเลยก็ได้เจนก็เจนไปเลยอ่ะหรือเราอยากจะตั้งชื่อจริงให้กับนางก็เป็นเจนจิราเนี่ยง่ายๆใครชื่อเจนจิราคือสะดุ้งละพี่เซตชื่ออะไรดีชื่อพี่เสกเลยเหรอเอาจริงดิชื่อพี่เสกเลย <laughs> นี่มันมาจาก New Eridu Public Security สอนอบ้านใหม่ <laughs> ทำไมเป็นสอนอบ้านใหม่อ่ะ New Eridu อย่างนั้น <laughs> New คำว่า New ก็คือเป็นบ้านใหม่เหรอสอนอบ้านใหม่ <laughs> ยายอยู่ไหนอยู่สอนอบ้านใหม่นะลูกยายสมหญิงเหรอ <laughs> ทำไมยายชื่อสมหญิงอะอ๋อฉิงยี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอยี่แปลว่าสองป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเอาหญิงยี่ดีกว่าใช่ไหมได้เอาหญิงยี่เนาะเหมือนหญิงลียังไงไม่รู้ยายยี่ช้อปปิ้งข้าวจี้กิน <laughs> ข้าวจี่ดิเฮ้ยสนุกอ่ะเฮ้ยคอนเทนต์นี้สนุกจังเลยไอเดียมันบันเจิดดีว่ะเราจะมีคำนำหน้าทุกคนนะไอเนี้ยอันนี้คือพ่อบ้านอะไรคาจรแม่บ้านลิสาแม่บ้านนาริสาชื่อเล่นลิสาอรวรรณอ่ะมันแปลว่าหญิงสาวที่มีผิวงามชาละวันนี้ผมว่าไม่ดี <laughs> ชาละวันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แม่บ้านอรวรรณโอ้โหชื่อมัน มันดูดีจังเลยอ่ะแม่บ้านอรวรรณ เฮ้ยตอนนี้ผมชอบไอ้นี้อยู่แล้วอ่ะชอบคารินทิพย์อ่ะมันดูน่ารักอ่ะคือพอชื่อมันดูน่ารักเหมือนกับน้องมันเลยชอบ น้องคารินทิพย์ชื่อเล่นก็น้องคารินนั่นแหละน้องโคลิน คารินน้องคารินอุ้ยน่ารักจังเลยน้องบริษัททำความสะอาดวันละเรือนขอบคุณครับวิกตอเรียเป็นวันละเรือนเฮ้ยดูดีดูดีชูสิ <laughs> ชอบวันนี้อะชอบแม่หญิงชูสี <laughs> ไพเพลินเหรอเฮ้ยโอเคนะเขาเป็นลุงนี่ว่ะลุงไพเพลินขาวเป็นนิดเฮ้ยขาวเป็นนิด <laughs> เป็นนิดอะเป็นนิดมันแปลว่าอะไรอะเป็นแบบสม่ำเสมอขาวสม่ำเสมอขาวเป็นนิดเบอร์นิสไว้นี่ <laughs> ของจอกับชื่อจริงด้วยใหม่โฟมล้างหน้าสูตรกระจ่างใสดุดันไม่เกรงใจใครมีส่วนผสมของไนโตรฟูเอล <laughs> เดี๋ยวนะนี่ขายอะไรกันแน่วะซีซ่าสีราชา มันคล้องกับคำว่าคิงด้วยใช่ไหมล่ะนึกถึงซอสเลยซอสสีราชา <laughs> ชูสีกับสีราชาเฮ้ยได้อยู่นะ lighter ก็ไฟแช็กปะเจ้าเหมียวใหญ่เรามันดูดีจังเลยพรณภาเหรอพันนิกาเฮ้ยผมชอบพันนิกาเหมือนกันแปลว่าบุคคลที่มีผิวพรรณดีอุ้ยมีผิวพรรณดี6ภาษาไทยคืออะไรอะเลข6เฮ้ยแบบในอดีตมีเหรอ6คือโรคแผนกโรค <laughs> แผนกโรค <laughs> แล้วโรคจริงแผนกนี้ <laughs> harumasa นี่ฮารุมาศเนาะผมชอบชื่อนี้ฮารุมาศเมทาวี miyabi เมทาวีเอ้ยผมชอบเมทาวีแล้วอ่ะชื่อเล่นชื่อเมไง เมไหนไอเมทาวีอ่ะเมทาวีไหนไม่รู้จักก็เมไหนแหละชื่อมัน
ก็เมไหนนั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่ง ๆ ไม่ค่อยคุยกับใครอะ
เฮ้ยได้แล้วโชสาคู <laughs> โชซาคู นาเรรู <laughs> สมองไปแล้วตอนนี้เดอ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 เหมือนเรากำลังนั่งทำวิจัยกันนะเพื่อนๆผู้ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่เหรอจริงๆมันดูเหมือนชื่อผู้ชายแต่ว่าไม่เป็นไรอาภาพรเป็นคนจีนแต่ชื่อไทยชะมัดเลยแซ่เหยา <laughs> อาภาพรแซ่เหยา แซ่ แซ่แต่ แซ่แต่ <laughs> นักร้องเดอะวอยซ์ 5,000 สมัยอัคคีทวีเอกเฮ้ยได้นะทวิอ๋อทวิแปลว่า2อยู่แล้วก็เลยต้องใช้ทวิเอกไงนี่ได้แล้วได้แล้วอัคคีทวีสินหรือจะเรียกทวิเอกก็ได้ทัศนวันทัศนพรทัศนพรอ่ะมันแปลว่าประเสริฐดีงามแต่ทัศนวันอ่ะมันแปลว่าสีสีที่มองเห็น มันเลยเหมาะกว่าเฮ้ยดูไทยขึ้นมาเลยอ่ะทัศนวันเฮ้ยพ่อมือคนไซคนไซ ยโส <laughs> ไอ้คนยโสเป็นพ่อมือยโสพ่อหนุ่มทนโทษทนโทษแปลว่าอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นใครอ่ะก็เห็นอยู่ทนโทษ hugo นั่นเอง ทนโทษ พ่อหมื่นที่เห็นอยู่ทนโทษน่ะเป็นจอมโจรแบบไหนว่าชอบประกาศตัวเองผมติดเรียกคำว่าวิงเวียนวิงเวียนทนโทษทำไมกลุ่มนี้ชื่อมันไทยสุดแล้ววะเอาว่ะคลิปนี้จะเป็นตำนานชื่อในช่องเราแล้วก็เดี๋ยวท่านอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดสไลด์นี้แล้วเราก็จะตั้งชื่อกันอีกครั้งหนึ่งเวลาตัวละครใหม่ๆมาแบบล่าสุดน่าจะเป็นน้องจริงๆน้องจูเนี่ยได้เลยก็คือน้องจูน้องจูฟูฟองเฮ้ย น่ารักน่ารักจุงเลยเป็นตัวแทนก่อนตัวละครยังไม่เข้าเอ้าเราลืมโอ้ my god เราลืมตัวเอกเราไง เยี่ยมได้แล้ววรุณแสงทิพย์จริงๆเราเสิร์ชคำว่าเบลเลยก็ได้กัลยามันขึ้นมาเลยอะคำว่ากัลยากัลยาณมิตรคือดวงแก้วที่ส่องนำทางแสงสว่างน้องแก้วกัลยาปะ งั้นถ้าเรา search คำว่าไวส์หัวหมอมันขึ้นคำว่าหัวหมอมา <laughs> ไอหัวหมอคนหนึ่งชื่อโคตรดีเลยอีกคนหนึ่งคือเหมือนหลอกด่าไม่เอาไม่เอาเขมทัศน์เฮ้ยมันชื่อพระเอกจังเลยอะเขมทัศน์แก้วกัลยานี่ละครช่องไหนนี่ละครชื่อว่าวรุณแสงทิพย์นำแสดงโดยเขมทัศน์และแก้วกัลยา <laughs> แก้วกัลยานำพากัลยาณมิตรทำไมเวลาผมไปนั่งสอบเมื่อก่อนทำไมผมไม่ไอเดียมันขนาดนี้วะ